สวัสดีค่ะค่ะวันนี้เราอาบน้ำแล้วนะคะค่ะเราก็คือคนที่โฆษณา ประชาสัมพันธ์นะคะเกี่ยวกับ องค์กร สินค้าและบริการขององค์กรนะคะค่ะเวลาเราหน้าสดเราก็อย่างนี้เพราะเราอายุ48แล้วค่ะเราจะบอกว่าเรามีเคล็ดลับของการลดน้ำหนักนะให้ด้วยค่ะจากที่เราเคย52เนาะ52เพราะทุกทีเรา48แล้วมัน yoyo effect ค่ะเพราะว่า รูปร่างเราเป็นแบบนี้นะเราลดได้ขนาดนี้ละค่ะ แบบนี้นะ ค่ะ เพราะว่า จะบอกว่าเราทานช่วงนั้นเราทานเก่งนะคะทั้งที่ เคยทานไม่เก่งแล้วก็พอมากินเก่งปุ๊บมันก็เลยเกิดโยโย่ค่ะคราวนี้ก็ไม่ออกกำลังกายด้วยนะคะก็เลยมา ดูคลิปคุณหมอแล้ว get นะคะคุณหมอที่สอนลดน้ำหนักค่ะคราวนี้เราก็มา รู้ละเคล็ดลับก็คือออกกำลังกายบ้างนะคะ body weight นะคะ cardio ก็คือวิ่งนะคะแล้วคราวนี้ก็ ทานสารอาหารให้ถึงนะเพราะว่าถ้า สารอาหารไม่ถึงร่างกายไม่เผาผลาญนะคะโดยเฉพาะโปรตีนนะคะแล้วก็ลดข้าวแป้งน้ำตาลขนมนมเนยแล้วก็ความหวานนะคะแล้วก็จะเริ่มลดลงแต่เราใช้เวลาปีหนึ่งนะค่ะเราจะเริ่มลดลงอันนี้อาหารที่เราทานนะคะเดี๋ยวเราขอเลื่อนมาตรงนี้หน่อยได้ไหม โอเค ไข่ต้มค่ะ ไข่เจียวไข่อะไรมันจะแคลอรี่สูงเนาะ แล้วก็ข้าวกล้องนะทานไม่เยอะค่ะ ก็ทำเป็นถุงๆไว้ใส่ เป็นข้าวต้มอ่ะค่ะ ทำเป็นข้าวต้มแล้วก็ถั่วนะคะถั่วค่ะถั่วก็อบแห้งค่ะถั่วทอดก็นานๆกินทีเพราะแคลอรี่สูงเช่นกันนะคะดูตารางโภชนาการได้ค่ะแล้วเราก็ทานกิมจินะทานนมเปรี้ยวอะไรได้หมดค่ะ ทานพวกหัวไชเท้าดองเพราะเราชอบทานนะคะ แล้วก็คุณพ่อก็ทำแกงหน่อไม้ค่ะก็ทานเน้นพวกผักเพราะพอดีเราทานมังสวิรัตินะคะแล้วเพราะฉะนั้นก็ถ้าท่านจะทานโปรตีนจากเนื้อสัตว์ก่อนแล้วแต่พวกท่านแต่ว่าโปรตีนต้องถึงนะคะสารอาหารต้องถึงเท่านั้นเอง จากนั้นมันจะเริ่มลดลงค่ะแต่ขอให้ลดข้าวแป้งน้ำตาลที่มันจะเปลี่ยนเป็นไขมันสะสมในร่างกายเนื่องจากร่างกายเผาผลาญไม่หมดนะคะเวลาที่อายุเยอะขึ้นเนาะค่ะแล้วก็ออกกำลังกายนิดนึงนะคะ สัก5หรือ10นาทีก็ได้แต่ช่วงที่ท่านลดใหม่ๆก็ลดอาหารลงเยอะๆนะคะค่ะหิวบ่อยก็ทานไข่ต้มค่ะทานผักเยอะๆแล้วมันก็ มันจะหายหิวค่ะเพียงแต่มันจะหิวเร็วพวกนี้เพราะว่ามัน เผาผลาญเร็วอะค่ะเท่านั้นเองนะคะแล้วก็จะสัดส่วนก็จะเริ่มแต่1ปีนะขนาด5กิโลอะค่ะแล้วจากนั้นก็ควบคุมนะคะอย่าทานเยอะ ก็ออกกำลังกายบ้าง มันก็จะ ไม่โยโย่ละค่ะไม่โยโย่ละเพราะมันจะจำได้แล้วว่ามันจะต้องเผาผลาญเท่านี้ออกกำลังกายเท่านี้เผาผลาญเท่านี้ไม่งั้นมันจะจำไอตอนที่เราแบบกินไม่เก่งนะคะ สมมุติว่า500กิโลแคลอรี่เนี่ยค่ะ มันก็จะจำ500กิโลแคลอรี่อย่างเงี้ยพอเราทานไป2,000กิโลแคลอรี่มันก็โอ้เก็บสะสมไว้1,500กิโลแคลอรี่มันจะเป็นแบบนี้นะคะ ร่างกายมันจำแบบนี้ เพราะฉะนั้นเราก็ฝึกร่างกายใหม่ค่ะช่วงแรกก็ประมาณปีหนึ่งค่ะ ถึงจะเริ่มลดลงเราลด5กิโลนะค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ไปเท่านี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ